สวัสดีครับ ผมนาย Tonkun Sutapom 017 โลจิสติกส์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปรัชญา ปิ่นทอง 8019 โลจิสติกส์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปุณชัย กองรอด 8032 โลจิสติกส์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายศุภกานต์ บุญญวัฒน์ 8011 โลจิสติกส์ครับ
กิจกรรมที่ผมเลือกมานะครับ เป็น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุโขทัยนะครับ
พิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัย ซากดึกดำบรรพ์ที่สมบูรณ์จากทั่วโลกมารวมไว้ในที่เดียว พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ พิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัยสถานที่ตั้งนะครับ พิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัยตั้งอยู่ในเขตของสนามบินสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ไทยที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสนามบินสุโขทัย ลักษณะเด่นและการจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ มีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับผม 1 คือการออกแบบอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัยนะครับ มีลักษณะ <coughs> สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานความเป็นไทยโบราณและสมัยใหม่เข้าด้วยกัน มีการใช้วัสดุที่เรียบง่ายและคงทน สร้างบรรยากาศที่สะท้อนถึงความงดงามและสงบเสงี่ยมของธรรมชาติในบริเวณโดยรอบ 2 นะครับ การจัดแสดงวิถีชีวิตและศิลปะ วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ พิพิธภัณฑ์นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตของชาวสุโขทัย ทั้งในด้านของการเกษตร การประมง และงานหัตถกรรมพื้นบ้าน นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงสิ่งของเครื่องใช้โบราณที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน 3 นะครับ การอนุรักษ์ <coughs> พันธุ์พืชและสัตว์ท้องถิ่นนะครับ ในบริเวณใกล้เคียงพิพิธภัณฑ์นะครับ มีพื้นที่สำหรับอนุรักษ์ พันธุ์พืชและสัตว์ที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น รวมถึงสวนสมุนไพรที่ปลูกพืชสมุนไพร ไทยชนิดต่างๆนะครับ เพื่อให้ผู้คน ได้เข้ามาชมได้เข้ามาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรและการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์แบบพื้นบ้าน ภายในของพิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัยนะครับ พิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัยตั้งอยู่ภายในบริเวณสนามบินสุโขทัย เป็น พิพิธภัณฑ์ที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทยและการอนุรักษ์ธรรมชาติ ภายในพิพิธภัณฑ์นะครับ แบ่งออกเป็นโซนต่างๆ ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต วัฒนธรรม และธรรมชาติของสุโขทัยนะครับ โดยแต่ละโซนมีจุดเด่นเฉพาะที่สะท้อนความงดงามของมรดกท้องถิ่นไทยนะครับ พิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัยนะครับ ความเป็นมาของแต่ละปีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เริ่มจากปี 2541 นะครับ ก็คือมีการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ ในปีพ.ศ. 2545 มีการขยายโซนจัดแสดง มาถึงปี 2550 มีการพัฒนาโซนอนุรักษ์ธรรมชาติ 2555 ก็คือมีการปรับปรุงเทคโนโลยีและสื่อสารการเรียนรู้ 2560 นะครับผมมีการจัดนิทรรศการพิเศษ 2565 ก็คือมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงยั่งยืนนะครับ ความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัยนะครับ พิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัยถูกจัดตั้งขึ้นโดยบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือสายการบินบางกอกแอร์เวย์ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการสนามบินสุโขทัยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ท้องถิ่นรวมถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ภายในบริเวณสนามบินสุโขทัยอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยซึ่งมีการออกแบบและก่อสร้างในลักษณะที่ผสมผสานความงดงามของธรรมชาติเข้ากับสถาปัตยกรรมแบบไทยอย่างลงตัวนะครับความเป็นมาและแนวคิดในการก่อตั้งนะครับพิพิธภัณฑ์ก่อตั้งขึ้นจากแนวคิดที่จะสร้างสนามบินสุโขทัยให้เป็นมากกว่าสนามบินทั่วไปโดยต้องการให้เป็นจุดหมายปลายทางที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและธรรมชาติมีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นเพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมไทยรวมถึงการสนับสนุนการท่องเที่ยวในรูปแบบที่ยั่งยืน 2นะครับสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของท้องถิ่นของจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยจึงได้พัฒนาพื้นที่สนามบินให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวและคุณค่าของดินแดนสุโขทัยให้แก่ผู้มาเยือน มาดูโซนต่างๆภายในพิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัยครับซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์นะครับมี3โซนด้วยกันนะครับก็คือ1โซนพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ในส่วนนี้ครับผมเขาจัดแสดงเกี่ยวกับโลกของไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์โดยเน้นการให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยาและชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์โซนนี้ถูกออกแบบให้เหมาะสำหรับผู้เข้าชมทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่สนใจศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ 2นะครับโซนพิพิธภัณฑ์ช้างโซนนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับช้างไทยและบทบาทของช้างในวัฒนธรรมไทยโดยมีการจัดแสดงวัตถุที่เกี่ยวกับการใช้งานในพิธีต่างๆของไทยรวมถึงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการใช้งานช้างในการสงครามและการเกษตรมีหุ่นจำลองและข้อมูลเกี่ยวกับการอนุรักษ์ช้างไทย 3นะครับโซนพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินนะครับจัดแสดงโบราณวัตถุและ ศิลปวัตถุที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ของอาณาจักรสุโขทัย โดยมีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะสุโขทัย พระพุทธรูปสมัยสุโขทัย และเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในยุคนั้นนะครับ
โซนที่ 1 ครับ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ สำหรับโซนนี้ครับ เมื่อเข้าไปด้านในจะพบกับความตื่นเต้นเร้าใจกับสิ่งมีชีวิตแรกสุดในโลกที่มีอายุ 300 ล้านปี ตื่นตาตื่นใจกับนกยักษ์ตัวสูงกว่า 4 เมตร งูยักษ์ขนาดยาวนับ 10 เมตร อสุรกายใต้ทะเลขนาดมหึมา แมลงยักษ์ขนาดเท่าคน และจะได้พบกับโครงกระดูกแมมมอธที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นแมมมอธที่ถูกค้นพบมาจากไซบีเรียประเทศรัสเซียครับ นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์คือสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ใหม่ที่พบเฉพาะในไทยไม่มีที่ไหนในโลก พลาดไม่ได้กับการต่อสู้ของ T-Rex กับไทรเซราทอปส์ สไปโนซอรัส และโมซาซอรัส ตัวละครเด่นจากหนังเรื่องจูราสสิกพาร์คครับผม ก็จะมีจัดแสดงให้เห็นตามภาพที่แปะเอาไว้ให้เลยครับ ต่อมาครับ ไทรโลไบต์หรือแมงดาทะเลดึกดำบรรพ์ครับ พาราโดซิเดตคือตัวอย่างของไทรโลไบต์หรือแมงดาทะเลดึกดำบรรพ์ขนาดใหญ่ มีขนาดยาว 30 เซนติเมตร สถานที่พบคืออเมริกาเหนือ ที่คืบคลานอยู่ตามพื้นที่ทะเลทั่วในยุคแคมเบรียน หรือประมาณ 541 ถึง 485 ล้านปีที่แล้วครับ ส่วนหัวของไทรโลไบต์เป็นเกราะหนาที่มีดวงตาอยู่ด้านบน หากถูกคุกคามพวกมันจะม้วนตัวเพื่อปกป้องร่างกายส่วนล่างที่บอบบางครับ แสดงตามรูปเหมือนเดิมครับผม ถัดมาอิกทิโอซอรัสสายพันธุ์ไทยที่ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ หนึ่งในไฮไลท์ที่หาดูยากก็คืออิกทิโอซอรัสสายพันธุ์ไทยที่ถูกค้นพบที่ไทย หรือไทซอรัส เป็นอิกทิโอซอรัสที่มีรูปลักษณ์แบบเดิม พบฟอสซิลค่อนข้างสมบูรณ์มากที่น่าสังเกตคือขาหน้าของไทซอรัสมีลักษณะเป็นครีบใบพาย แต่ยังไม่กลายเป็นครีบที่สมบูรณ์ครับ และขาหลังยังคงสภาพของสัตว์บกอยู่ แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของอิกทิโอซอรัสในช่วงยุคไทรแอสซิกที่กำลังพัฒนาจากการอาศัยอยู่บนบกไปอาศัยอยู่ในน้ำครับ
โซนที่สอง พิพิธภัณฑ์ช้าง โซนนี้เสมือนได้เข้าไปสู่อาณาจักรช้าง ถือเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์แห่งเดียวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยจะได้เรียนรู้ถึงวิวัฒนาการของช้าง จากช้างตัวแรกที่มีขนาดเท่าตัวกระต่าย จนถึงช้างขนาดมหึมาในปัจจุบัน และพบกับญาติช้าง สิ่งที่มีชีวิต ที่วิวัฒนาการมาจากช้าง จะได้พบกับช้างดึกดำบรรพ์นานาหลายชนิด หลากหลายสายพันธุ์ เช่น ช้างงาจอบ ช้างงาเกลียว ช้างสี่งา และตื่นตาตื่นใจกับซากดึกดำบรรพ์ของช้างที่มีมากสุดกว่า 100 ชนิดจากทั่วโลก ช้างงาจอบ เป็นช้างที่มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากช้างทั่วไป โดยมีลักษณะของงาที่หายากและรูปทรงแปลกตา งาช้างชนิดนี้จะงุ้มลงและชี้ไปด้านข้างคล้ายกับจอบ จึงถูกเรียกว่าช้างงาจอบ งาที่มีลักษณะเช่นนี้เกิดจากความผิด ปกติทางพันธุกรรม ทำให้มีงา มีทิศทางการงอกแตกต่างจากงาช้างทั่วไป ที่งุ้มขึ้นด้านบนและยื่นไปข้างหน้า ช้างงาเกลียว เป็นช้างที่มีลักษณะของงาที่หายากและโดดเด่น โดยงาช้างจะมีลักษณะบิดเป็นเกลียวคล้ายสว่าน แทนที่จะงา ที่โค้งงอแบบปกติ ลักษณะนี้เกิดจากความผิด ปกติทางพันธุกรรม หรือการเจริญเติบโตของงาที่มีรูปร่างแตกต่างจากปกติ ทำให้เป็นที่สนใจและหายากในหมู่ช้างทั่วไป
โซนที่ 3 พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน อีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจก็คือพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน The Wonder of Petrified Wood Museum ไม้กลายเป็นหิน คือซากดึกดำบรรพ์ของต้นไม้ที่กลายสภาพเป็นหิน ซึ่งส่วนใหญ่ยังคงรักษาโครงสร้างเนื้อไม้ดังเดิมไว้ Petrified มีรากศัพท์มาจากภาษากรีก pithos แปลว่าหิน เราจะมีโอกาสได้เห็นไม้กลายเป็นหินจากนานาชาติไม่ว่าจะเป็นจากเมียนมา ชวา ตุรกี หรือรัฐต่างๆ ของสหรัฐอเมริกา เช่น รัฐแอริโซนา วอชิงตัน พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน เป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนที่ 3 จะได้มาพบกับไม้กลายเป็นหินที่มีความสวยงามจากธรรมชาติโดยใช้เวลายาวนานนับล้านปี ในการเปลี่ยนจากไม้กลายเป็นหิน ที่มีสีสันสวยงาม จะได้พบกับไม้กลายเป็นหินหยกสีเขียว ที่มีสภาพสมบูรณ์และใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม้กลายเป็นหิน เกิดจากไม้ที่ถูกดินทับถมมานานนับล้านปี ต้นไม้ดูดซึมแร่ธาตุในดิน และเปลี่ยนจากเนื้อไม้กลายเป็นหิน หลากสีสวยงามน่าพิศวง ถือว่าเป็นศิลปะที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน สีของไม้กลายเป็นหินในแต่ละประเทศจะแตกต่างกันไปตามแร่ธาตุในดิน พิพิธภัณฑ์นี้ได้รวบรวมไม้กลายเป็นหินจากทั่วโลกไว้เยอะที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้ทุกคนได้มาชื่นชม ไม้กลายเป็นหิน คือความมหัศจรรย์และศิลปะอันล้ำค่าที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ
สมาชิกในกลุ่มนะครับ 1 นายศุภกานต์ บุญญวัฒน์ 011 โลจิสติกส์ 2 นาย Tonkun Sutapom 017 โลจิสติกส์ 3 นายปรัชญา ปิ่นทอง 019 โลจิสติกส์ 4 นายปุณชัย กองรอด 032 โลจิสติกส์ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ